สารัต ลูก สารัตลูกต้องขัดขวางไม่ให้อัญวดีทำพิธีเสร็จก่อนจะสายเกินไป ตั้งสมาธิ และว่าคาถาป้องกันงูตามพ่อ วิรูปักเขหิ เมเมตังเมตัง เอราปะเถหิเม ชัพพยาปุตเตหิ เมเมตังเมตัง กันหาโคตะมะเกหิจะอปาทะเกหิ เมเมตังเมตัง ทิปาทะเกหิเม จตุปเทหิ เมเมตังเมตัง พะหุปะเทหิเม
คุณสารัต หนีไป หนีไป
สารัต สารัต
คิดว่าจะขัดขวางข้าได้เหรอพญาอินทวงศ์
อย่าทำร้ายใครอีกเลย ถ้าท่านอยากให้มันชดใช้เอาชีวิตผมไปเถอะ ผมยอมชดใช้ให้กับทุกคน ด้วยชีวิตผม
อีกไม่นานท่านก็จะต้องตายอยู่แล้วไม่ต้องยุ่ง ความแค้นของข้า กำลังจะได้รับการชำระล้างด้วยชีวิตของนางมณีวันกับลูกชายของท่าน
คุณ คุณพยาบาลคะ
อย่ามาขัดขวางข้าชัยวงศ์ ข้าไม่อยากจะทำร้ายท่านไปมากกว่านี้
หนีไป หนีไป
รักกันดีนะ รักกันมากใช่ไหม เมื่อพิธีสาปของข้าสิ้นสุดลง เจ้า จะต้องกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเขาก็จะหมดรักเจ้า เช่นเดียวกับที่ชัยวงศ์เคยหมดรักข้า
อัญวดี แม่ปล่อยให้ลูกสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
เธอจะยังโอบกอดฉัน อยู่ใช่ไหม เธอจะไม่ทิ้งฉันไป ใช่หรือเปล่า ถ้าหากรักแท้ยังมีช่วยตอบฉันทีถ้าฉันจะความปวดร้าวเธอจะยังเป็นเหมือนเก่า รักจะยังเป็นของเรา ใช่ไหม